สมหวังบ้างผิดหวังบ้างดีบ้างร้ายบ้างต่างก็มาให้พบเจอมันเป็นแบบนี้เสมอ สุดท้ายเธอก็จะผ่านไปเช่งค่ะชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว และแล้วก็ได้อยู่ดี ฝันดีทุกคนราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปต่อกันที่ ชาวราศีพฤษภธาตุดินค่ะใกล้ครบสิบสองราศีแล้วนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตค่ะมาทบทวนบทเรียนสอนใจ กับเพื่อนๆชาวพฤษภธาตุดินนะคะสองเดือนที่ผ่านไปนั้นได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะมาเล่าเรื่องราวร่วมกันกับเพื่อนๆชาวพฤษภธาตุดินนะคะ อดีตที่ผ่านไปนั้นนะคะ strength แข็งแกร่งด้วยพลังรัก ไร้ลิมิต มีพลังรักนะคะ เราทั้งหลายต่างมีความเข้มแข็งจากภายในในช่วงเวลาที่ยุ่งยาก แม้พายุโหมกระหน่ำ แม้พายุโหมกระหน่ำหนักหนา เช่นไรความเข้มแข็งจะอยู่ข้างคุณ หาเวลานั่งเงียบๆ สองสามนาทีหายใจเข้าลึก ปรับปรุงพลังเปิดใจ ตระหนักรู้ ผู้คน และข่าวสารที่ส่งถึงคุณความช่วยเหลือนั้นเพื่อสร้าง จิต ให้เข้มแข็ง ด้วยการทำสมาธิ ให้มีแรงบันดาลใจเชื่อมโยง กับสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็ได้พบรักนะคะ ตนเองนะคะ ได้พบรัก กับผู้ใหญ่นะคะได้ลาภค่ะ ได้ลาภจากผู้ใหญ่ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ความผิดหวัง ความสูญเสียนะคะ ก็ได้ลาภ ลาภนั้นก็คือการเงินรายได้ค่ะ การแต่งงาน การลงทุนการเปลี่ยนแปลง ได้ลาภ เกิดความมั่นคงนะคะมีเกณฑ์ได้พบรัก เป็นคนที่ มีประสบการณ์รักมาแล้วนะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ลูกติดนะผ่านความรักมาแล้วค่ะ ก็ สมหวังบ้าง นะ ก็ผิดหวังเออผิดหวังบ้างนะ ก็เป็นคนที่ ลงมือทำนะ ลงมือทำความฝัน แต่ก็ผิดหวัง สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง นะ ดีบ้าง นะร้ายบ้าง ต่างเข้ามาให้พบเจอ มันเป็นแบบนี้เสมอ สุดท้าย ก็จะผ่านไป นะคะไม่มีอะไรมา มั่นคงถาวร นะเกิดแล้วก็ดับ ดับแล้วก็เกิดใหม่นะสู่ปัจจุบันนะคะ อดีตที่ได้เรียนนั้นก็คือ ไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง และไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป อันนี้นะก็ ผิดหวังสมหวัง นะ ผิดหวัง ก็ในเรื่อง คู่นะคะการแต่งงาน นะขมขื่น สมหวัง ก็ได้พบกับ ผู้ใหญ่มาให้ลาภ เกิดความมั่นคง เกิดการเงินที่มั่นคง สิ่งที่แลกเปลี่ยนมาก็ได้ สมหวังได้ทำความฝันให้เป็นจริงนะคะในการงาน และการได้ รับ การสนับสนุน ส่งเสริม นะคะได้ลาภการเงินจากการลงทุนได้แต่งงานค่ะ มีบุตรร่วมกัน ปัจจุบันนะคะ Service ยินดีรับใช้บริการนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดการช่วยเหลือผู้คน คุณเป็นส่วนหนึ่งของสังคมด้วยการนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ทักษะความสามารถพิเศษความรู้แรงบันดาลใจช่วยคนอื่น นั่นก็คือการเปลี่ยนที่ตนเองก่อน การให้การบริการช่วยเหลือผู้คนในวิถีทางของตน ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำเพื่อผู้อื่นจงทำด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีนะคะ ไว้ใจที่ตนเองก่อนว่าทำได้ นะจากอดีตที่คิดบวกณปัจจุบัน ไว้ใจตนเองว่าทำได้นะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะขยันหางานสู้งาน สิ่งที่จบไปแล้วก็จบไปนะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้ได้ลาภ การงานการเงินและการลงทุนค้าขาย ก็ได้จากงานเก่านะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะได้เรียนรู้ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับ นะสิ่งเก่าๆจบไป เดินห่างให้ไกลนะคะ ไม่มีอะไรมาอยู่แน่นอนนะมาแล้วก็จาก มาพบแล้วก็พัดพราก เดินหน้าต่อไปนะโดยบริหารนะคะบริหารการงาน เป็นเจ้าของธุรกิจการงาน ที่ ทำอะไรเปิดเผยนะคะ เชื่อใจตนเองว่า ปัจจุบันนี้ จะทำได้ดีที่สุดนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ อนาคตค่ะ Truth ไว้ใจตนว่ามีความจริงใจในหัวใจนะคะจริงใจที่ตนเองก่อนนะคะ Honest ซื่อสัตย์ค่ะ ในแต่ละข้อเท็จจริงของเราได้รับมาจากประสบการณ์และความเชื่อและจากผู้คนรอบตัวขณะที่คุณเคารพความคิดของคนอื่น นะ เคารพที่ความคิดที่ตนเองก่อนนะคะไว้ใจตนเองได้ คุณก็จะเห็นกระจกอีกด้านของคุณฟังและรับรู้เสียงรอบตัว นะ พยายามต่อไปค่ะเริ่มที่ตนเองก่อนบริหารจัดการ หน้าที่รับผิดชอบของตนเอง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ความโชคดีจะเกิดจากความขยันนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ก็มีธุรกิจของตนเองนะฝันเป็นจริงในเรื่องการงานไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครแม้ฝันจะไม่เป็นจริง กับความผิดหวังอกหักรักคุดนะคะ ล้มและลุกขึ้นสู้ใหม่นะความเจ็บป่วยนี้ก็อยู่ที่กำลังจิตของตนเอง นะคะอันนี้เป็นคนดวงแรงนะดวงนี้เหมาะกับได้คู่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ผ่านการ หย่าร้างมาก็ได้พบแล้ว นะรักที่ได้เลือกนั้นก็ เลือกคู่ที่เป็นผู้มีวัยวุฒิมากกว่านะก็ได้แต่งงานนะคะ ได้แต่งงานนะกับคนที่มีฐานะมั่นคงนะไปเจอกับ ผู้ใหญ่ สนับสนุนการงานและได้ลาภ จากการเปลี่ยนแปลงนะคะเช่งค่ะ ไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปนะทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ นี่ก็ได้พบกับพ่อไม้แม่ไม้รักที่เลือกแล้วรักที่มาให้เลือกนะ ระหว่างพ่อไม้อย่าร้างมา ล้มแล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่นั้น แต่รักที่อีกรักนะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกคู่ที่นำฐานะ การเงินรายได้การลงทุนนะ รักที่เลือกแล้วนะก็ไปเลือก รักที่ให้ลาภผลนะรักที่จบสิ้นไปนั้น ก็คือ ได้พบสัจธรรมของชีวิตนะคะ สิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้านะกิเลสตัณหาทำให้ไม่มีความสุข ความสุขสงบที่แท้จริงก็คือพอใจในสิ่งที่มี ก็ได้พบแล้วนะได้พบกับ บุคคลที่มาให้ ชีวิต ได้สำเร็จในการงาน นะตนเองก็ต่อยอด ได้พบกับความสุขสงบสันติสุข ได้พบคู่นะคู่นั้นก็ เสาในเรือนเสาสุภะนะก็ได้แต่งงานได้รับการสนับสนุนส่งเสริม กับคู่นะแม้ว่าจะหวานอมขมขื่นนะกล้ำกลืนฝืนทนแต่ก็พอใจแล้ว ก็จะได้รับการสนับสนุนในรอบ สามสิบ ปีต่อมาตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก สมหวังบ้างผิดหวังบ้างดีบ้างร้ายบ้างต่างก็มาให้พบเจอมันเป็นแบบนี้เสมอ สุดท้ายเธอก็จะผ่านไปเช่งค่ะชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว และแล้วก็ได้อยู่ดี ฝันดีทุกคนราตรีสวัสดิ์ ฝันดีทุกคนนะคะ